เรื่องใหม่แล้วมีนางเอกน้องใหม่ เรียกว่าถอดด้ามแกะกล่องออกมาเลยนะครับกับน้องมากกี้
เพิ่งแงะออกมาเลยใช่ไหม โอ้มากกี้
นะฮะมาครั้งนี้นะครับมากับละครเรียกว่าต้องมาแรงแน่นอนกับเงาพรายครับ ตาโตผมสั้น character เดียวกันเป๊ะนะครับ โดยนางเอกมากกี้ราศีพุ่งตรงเข้ากองถ่ายเงาพรายทันที หลังจากที่ปิดกล้องวายุภักษ์มนตราในซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขา เรียกว่าบทบาทสาวเก่งคล่องแคล่ว ลุยๆแบบผู้ชายเนี่ยเข้าทางสุดๆครับ ถึงจะมีเอฟเฟกต์ผีมาแจมด้วยแต่สาวกี้ก็บอกสบมสบายมากหายห่วงนะฮะเพราะในวายุภักษ์มนตราก็เล่นมาแล้วกับคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับครั้งนี้นะฮะเรื่องผีไม่ค่อย worry เท่าไหร่แต่ที่หนักใจเนี่ยต้องรับมือกับสองพระเอกขี้เล่นนะครับทั้งคุณหนุ่มศรรามและคุณตุ้ยเกียรติกมลในเวลาเดียวกัน เรียกว่าสมาธิแตกแน่นอนนะฮะทำให้ต้องรู้วิธีตั้งสมาธิมาแสดงกับเหล่าจอมอำตัวพ่อ รับรองว่าสบายหรือแน่นอนเลยครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากก็ปกติค่ะพอได้รับละครเรื่องใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งสำหรับวันแรกก็จะ รู้สึกแข็งๆแล้วรู้สึกพูดไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ต้องท่องบทให้เยอะๆอะค่ะแล้วก็เรื่องนี้มันเกี่ยวกับมีแบบพรายมีอะไรด้วยก็อ่านบทไปเมื่อคืนนี้ยังแบบ โอ้ยน่ากลัวตายทีละคนทีละคนก็ดีค่ะเป็นหนังที่แบบว่าออกแนวผีๆเรื่องแรกเลยที่ได้เล่นด้วย
ดูจากความตั้งใจแล้วก็เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าไม่น่ายากสำหรับเขาแล้วก็น่าจะเป็นบทที่น่าจะเหมาะกับเขาแล้วก็คนดูน่าจะได้อยากดูสำหรับบทของเรนในเรื่องเงาพรายครับ
ต้องเป็นกำลังใจให้น้องมากกี้ด้วยนะครับ กับเงาพรายรับรองว่าเข้มข้นสมที่คุณผู้ชมรอคอยแน่นอนครับ
ใช่ไหมผมทรงใหม่ก็เปรี้ยวน่าดูเลยนะคะยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้านะคะเรามีงานปิดกล้องมันๆของละครกุหลาบร้ายกลายรักนะคะและที่สำคัญแฟนๆนะคะของละครสี่หัวใจแห่งขุนเขาเนี่ยห้ามพลาดเลยเพราะว่าเรามีการรวมพลนักแสดงไปถ่ายแบบชุดใหญ่กันจะเป็นอะไรต้องติดตามกันให้ได้ค่ะแล้วค่ะมากันที่งานต่อไปนะคะอย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วว่าต้องขีดเส้นใต้ไว้5เส้นเลยทีเดียวนะคะกับความแรงของนี่เลยพระนางจากสี่หัวใจแห่งขุนเขานั่นเองนะคะล่าสุดตอนนี้ก็ทยอยออกมาจากกองถ่ายมาทำงานเฉพาะกิจตามคำเรียกร้องครั้งนี้ค่ะ
ครับ โอ้โห ครับ
ก่อนที่คิวของแปดพระนางพี่อ้ำอธิชาติณเดชน์หมากบอยปกรณ์คิมเบอรี่ยาย่ามิ้นท์ชลิดาและไมกี้จากธาราหิมาลัยดวงใจอัคนีปัตตภีเล่รักวายุภักษ์มนตราจะแน่นเอียดฟิตจนเคลียร์ไม่ได้นิตยสารแพรวก็ขอฉกตัวมาร่วมกันถ่ายแบบเป็นครั้งแรกในลุคใหม่สุดสดใสแต่ละคนนะคะก็ไม่มีใครยอมใครโพสท่าในแบบนางแบบนอกจอกันอย่างน่ารักน่ามันเขี้ยวโดยเฉพาะหนุ่มณเดชน์กับพี่อ้ำที่ผ่านการโพสท่าถ่ายแบบมาอย่างโชคโชนก็เลยโพสต์ไปแกล้งเพื่อนไปซึ่งสาวหวานยาย่าก็ไม่ยอมหนุ่มณเดชน์พระเอกคู่ขวัญในละครดวงใจอัคนีเรียกว่าแย่กันเหมือนบทบาทในละครเปียบแหมคนนี้ชักจะยังไงยังไงหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็สนุกค่ะ คือไม่ได้ถ่ายหนังสือที่รวมคนเยอะขนาดนี้มาก่อน ก็สนุกมากเลยค่ะ ก็สงสารพวกพี่สไตลิสต์เหมือนกัน เพราะว่าเราก็
Solace
<laughs> พวกเราก็ ดื้อพอสมควรพอสมควร
เป็นงานช้างเหมือนกันครับ เพราะว่ามีรวมทั้งหมด 4 เรื่องมาถ่ายในวันเดียวกัน ก็เป็นแฟชั่นเป็นแฟชั่นเซตใหญ่เซตหนึ่งของแพรวครับ
ก็ฝากละครนะคะสี่หัวใจแห่งขุนเขา แต่ว่าของพวกเราเนี่ยเป็น part ดวงใจอัคนีกับ
ปัตตภีเล่รัก
ค่ะ
และเรื่องวายุภักษ์
ก็
ของพวกเรา
เรื่องของเราก็คือวายุภักษ์มนตรานะครับ ก็จะฉายเป็นเรื่องสุดท้ายนะก็ถือว่าเป็นแบบเรื่องที่เป็นบทสรุปของทั้ง 4 เรื่องที่ผ่านมาใช่ไหม
ต้องอย่าลืมดู
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูเนี่ย
คุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
แหมก็ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ คงจะได้ชมกันเร็วๆนี้
ไปคอนเซปต์ Tonight Show ได้ยังไงครับงงเหมือนกัน
ว่าไปนั่นนะคะ
นะ